สวัสดีครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับอีเวนต์ตัวละครนะฮะ โอ้โห มาอีกแล้วนะครับ เลหลังนะครับ เห็นแล้วแบบแม่งกูไม่อยากกดเข้าไปเลยอะนะ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าตัวเลหลังเนี่ยที่เข้ามาใหม่หรือว่าตัวตัวอะไรนะครับ มันมามีตัวอะไรบ้างครับพูดที่อะไรนะครับ มานะครับ อ่ะ นี่เป็นตัวละครใหม่นะครับ เป็น Immortal นะครับ Immortus Terra นะครับผม S บวก เดี๋ยวเรามาดู skill กันก่อนนะครับ แต่ว่าขอดูก่อนว่ามีตัวไหนมาเลหลังบ้างครับ มี โห มีเมียนนะครับ Immortus มีเมียนมาอีกแล้ว จูนี่นะครับ แล้วก็เอวา ส่วนตัวเนี่ยถ้าอยากได้นะ อยากได้เอวา เพราะว่าไม่มีนะ จูนี่ด้วย ตัวอื่นตัวอื่น แต่ก็ไม่ค่อยอยากได้มากอะ แต่แค่อยากได้เฉยนะครับ อ่ะ เรามาดู skill ของ ตัวละครใหม่กันดีกว่านะครับ อ่ะ เมื่อก่อสร้างโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายเพิ่ม ห้า เท่านะครับ ของค่าก่อสร้าง และสร้างแลนด์มาร์คเมื่อก่อสร้างโดยตรงนะครับ โอกาสเมื่อตกเมื่อตกนะครับ โอกาส เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดึงผู้เล่น สี่ ช่องหน้าหลัง และ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บังคับย้ายนะครับ อืม นะฮะ แล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันนะครับ โอ้โห ไม่เขียนที่แล้ว เมื่อตกแลนด์ขอฉอโอกาสคืออะไรครับ งงครับตอนนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จ่าย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าผ่านทางพื้นฐานนะครับ เรียก เรียกหนึ่งคนนะ แล้วก็มีกับดักสปริงนะครับผม ก็ ถือว่าเป็นตัวละครแบบ ดักดักตัวหนึ่งอ๋อ พูดเล่นครับ พูดเล่นครับ ไม่ ไม่ดักครับ ไม่ดัก ก็เล่น พอเล่นได้นะครับ ก็คือนะฮะ skill อันแรกน่าจะเหมือนไกอานะครับ ก็คือจ่ายตังค์สร้างแลนด์มาร์คได้เลยนะครับ แล้วก็อันที่ skill ที่สองเนี่ยก็เหมือนน่าจะเหมือนจี้นะครับ จี้ไอ้อะไรวะ ที่มัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูให้ดูจี้ชิ้นนี้นะครับ ถ้าจะไม่ผิด เดี๋ยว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  นี่นี่นี่อันนี้นะครับ เมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คโดยตรงเนี่ยโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดึงฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดไปในสี่หลัง แล้วย้ายไปแลนด์มาร์คที่แพงที่สุด น่าจะเหมือนแกนแม่เหล็กที่กลับหัวอันนี้แหละนะครับ น่าจะผสมอันนี้มานะฮะสำหรับ skill นะครับ ก็ลองจินตนาการเองนะว่า มันจะโอเคไหม มีดูดในตัว มีแปลนในตัวนะ ก็ แล้วก็มีดึงในตัวอีกนะครับ แล้วก็มี มีกับดักสปริงนะครับ เมื่อตก <coughs> ขอฉอนี่มันคืออะไรครับ ใครใครก็ได้อธิบายผมทีนะฮะ คืออะไรนะครับ เมื่อโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งกับดักสปริงนะครับผม <coughs> อ่าเป็นตัวที่ไม่มีโล่ในตัวนะ ใครที่ อยากสุ่มนะครับ ก็ เอ่อ ต้องมีแบบพวกจี้โล่อะ หมวกโล่ หมวกอะไรก็ได้นะครับ มันก็น่าจะเข้ากับมันอยู่นะครับผม ก็คือไม่ ไม่ ไม่ สำหรับผมไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะ แล้วก็ลืมบอกมี มี costume มาด้วยนะครับ costume เนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่า เป็น costume อะไรนะครับ ความสามารถอะไรนะฮะ อืมนะครับ อืมชุดแต่งกายนะครับ เดี๋ยวนะ เฮ้ย จูนี่มี costume มาใหม่อีกอันนึงด้วยนะฮะ เออ ความสามารถเหมือนเหมือนไอไอไอนี้เลย เทอร่าเหมือนกันเลยนะครับเนี่ย เมื่อก่อสร้างนะครับ มีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เคลื่อนย้ายทันทีในพื้นที่ของฉันนะครับ ก็คือ ก่อสร้างไม่ว่ายังไงก็ตาม คุณก็มีสิทธิ์เคลื่อนย้ายนะครับ ก็ ฟิล skill ไกอามั้งนะครับ แต่ว่าไม่มี อ่า ไม่มีเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็หวังดวงเอาละกันนะครับผม ก็ เท่าไหร่ก่อนราคา ตัวก็ไม่ได้ว้าวมาก ถ้าขายแพงก็นี่นะครับ ไหนวะ มีลดราคาห้าร้อยเหรอ ไม่ใช่มั้งไอ้เหี้ย ไหนวะ เอ้า แล้วมึงขายตรงไหนอะหรือกูสุ่ม หรือต้องสุ่มวะ แปลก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  เหมือนจะสุ่มนะเนี่ย อ๋อ คือได้ตัวละครปุ๊บได้ costume เลย ถ้ากูดูเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ให้ให้ costume เลยเนี่ย คือถ้าได้ตัวละครปุ๊บได้ costume เลยวะ อย่างนี้ก็คุ้มอยู่เหมือนกันเนี่ย เออ แต่ตัวละครมันไม่ได้ว้าวมากนะครับ ก็ ถ้าสุ่มไปก็พอเล่นได้ แต่ว่า เออ ตามนั้นนะมัน มันไม่ได้แบบว่า โหดนะฮะ ไม่ได้โหดมากนะครับ อ่ะ แต่สำหรับไอ้ costume ไอ้พวกเอวา costume จูนี่เนี่ยนะฮะ มันลดราคาอยู่นะ แล้วก็นะครับสำหรับ ร้านค้าลึกลับมีอะไรมาขายบ้าง โอ้ร้อยเจ็ดสิบเก้าเลือกได้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็เนี่ย อู้ แบบสุ่มมีเมียนนะครับ คุณได้อันขวาสุดจะละไม่ต้องห่วงนะครับ นี่เป็นเรื่อง เป็นเรื่องเป็น fact ของเรื่องของเกมนี้เลยนะครับ แล้วก็มี เพชร หนึ่งพัน เพชรมาขาย แต่ว่าผ่อนจ่ายนะ สิบวันนะครับ วันละร้อยเพชรนะครับผม อ่า แล้วส่วน มีอะไรอีกไหมนะที่น่าสนใจสำหรับอีเวนต์นี้นะ ถ้าจะสุ่มอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ อ่า เมกาแจ็คพอตนะครับผม มีการันตีไหมไม่มีนะครับ เป็น สุ่มทุกๆ สี่สิบ ครั้งนะครับ คุณก็จะได้แพ็กเกจมาสุ่มนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองสุ่มให้ดูแล้วกัน เป็นแบบของของแบบคะแนนฟรีนะครับ ว่า ผมจะได้อะไรบ้างแล้วกันนะครับ แล้วก็ ไอ้ที่ยากที่สุดเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นไอ้นี่แหละ ไอ้เหรียญทองนั่นแหละ ไอ้ เหรียญสายรุ้งเนี่ยนะครับ ดูทรงละนะ อ่ะ ไม่ไม่ดูทรงดูในเปอร์เซ็นต์ดีกว่า เหรียญสายรุ้ง ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าสุ่มธรรมดานะ อันนี้นะ แล้วก็เหรียญเพชร ศูนย์จุดสองแปดศูนย์ เหรียญแพลตินัม อุ้ย ทำไมเปอร์เซ็นต์มันดูน่ารักน่าชังกันจังเลย เฮ้ย ทำไม เหรียญแพลตินัม มันคืออะไรวะ มีเหรอวะ อ๋อ มันสำหรับไอ้พวกนี้ป่ะนี่ อ่า แต่ละครแต่ละตัวใช้ไม่เหมือนกันอีก เอ้า เหรียญแพลตินัม โอ้โห แต่ละตัวก็ใช้ เหรียญไม่เหมือนกันว่ะ ไอ้เหี้ย อ่ะ เฮอร่านะครับ สำหรับเฮอร่าอยากได้คุณต้องหาเหรียญสายรุ้งนะครับ สำหรับมีเมียนนะครับ อิมอทัสนะครับ คุณก็ต้องหาเหรียญเพชรนะครับผม สำหรับสองตัวนี้ เอวากับจูนี่ คุณต้องหาเหรียญแพลตินัมนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ควรเอา ควรเอาตัวไหนดีนะครับ คิดหนักอยู่นะ เพราะว่าคือจริงๆมันมันมันก็ เป็นตัวละครที่เก่ง เก่งกันหมดเลยนะครับผม แต่ว่า มันต้องพึ่งจี้กันค่อนข้างเยอะนะครับ ในหลายๆตัวอย่างเนี่ยมีเมียนเนี่ย จี้ จี้ต้องเฉพาะมากเลยนะ ถึงจะเล่นได้ ต้องมีแปนใช่ไหม มีถุงมือไททันเนี่ย ถ้าถ้าไม่มีไอ้พวกนี้ก็ ก็พอเล่นได้ แต่เล่นยาก ผมว่านะ มีเมียนเป็นตัวละครที่ต้องมีจี้ครับ สี่ชิ้นนะ นะ ส่วน จูนี่ ก็ต้องมีหมวกหุ่นไล่กาไหม เพราะว่ามีโล่ในตัวนะ ใช่ ก็ต้องพึ่งจี้ที่แบบเฉพาะเหมือนกันนะครับ สำหรับไอ้พวกนี้ แต่ว่าใครไม่ได้ซีเรียส เอามาเล่นแบบมันๆ ผู้เล่นใหม่ก็ไม่มีแต่ไม่รู้เอาตัวอะไรอ่ะ ก็แล้วแต่ชอบนะ ไอ้พวกนี้มันก็เล่นได้หมดนะครับ แต่แต่ว่า อิมมอร์ทัลเนี่ยมันไม่มีแปลนในตัวนะ สำหรับผู้เล่นใหม่ ถ้าจะเอาก็เอาจูนี่ดีกว่า เพราะมีแปลนในตัว มีโล่ในตัวนะครับ น่าจะเล่นง่ายกว่านะ เอามาเล่นแก้เซ็งได้อยู่นะครับ แก้แก้เซ็งอ่ะ ส่วนเอวาจี้ยิ่งหนักเลยครับ อันนี้ต้องแบบ โห มีป้าย มีอะไรไม่รู้อะนะครับ ผมก็ไม่เคยเล่นนะ แต่เห็นเขาเล่นกันก็น่าจะ ต้องมีจี้เฉพาะอยู่เนาะ ส่วนตัวใหม่ ถามว่า ต้องมีจี้เยอะไหม ผมว่านะ ก็ไม่ต้องเยอะนะ เพราะว่าในส่วนตัวแล้วมันมี มันมีสร้าง สร้าง สร้างแลนเอง โจมตีเองได้ ขาดอย่างเดียวคือขาดโล่นะครับ หมวกป้องกันอะไรอย่างเงี้ย หมวกไททันหรือ หรือโล่อะไรพวกเนี้ยนะครับ ถ้ามีก็อาจจะพอเล่นได้ละ สองอย่างนี้ อี อี คือมัน คือแล้วมันแถมไอ้อัญมณีด้วยเนี่ย ก็คือถ้าสมมติผู้เล่นใหม่อยาก คือเบื่อแล้วว่าเล่นแต่ตัวแบบ อะไรอะ ตัวฟรีอะไรเงี้ยนะครับ ก็อาจจะสุ่มได้ แต่ว่าผมก็ไม่ ไม่ค่อยแนะนำนะ เอาจริงๆแล้วอะ เพราะว่า คุณรอไปสุ่มไอ้พวกตัวเก่งๆก็ได้นะครับ มัน มันก็น่าจะมาละ มาอีกไหม ไม่รู้อ่ะ มันก็เกมนี้มันเดาใจยากครับ แล้วแต่ แล้วแต่สถานการณ์นะฮะ แต่ถ้าจะเอาสุ่มมาเล่นก็ ก็เนี่ย จูนี่นะครับ แล้วก็ตัวใหม่ก็พอเล่นได้ เพราะว่าแถมคอสตูมให้ด้วยเนาะ อ่ะ เราลองไปสุ่มกันดีกว่านะ หลังจากแพร่มมานานนะครับ อันนี้กูกดอัดยังวะ นะ กดที่อะไรเนี่ย อ่ะ มานะครับ อืม มา สุ่มที่ แจแรก แจแรกก็ได้มาเลยชุดประกัน ชุดการ์ดประกัน อืม มาไหมวะ สิบเพชร แจ๋ว อืม หนึ่งหมื่น อุ้ย แพ็กดีนัมออก สิบเพชร อู้ เหรียญทองออก เหรียญลุง คือมันชอบออกมาล่อกันนะฮะ เฮ้ย แม่งกูกดแต่ตรงกลางกูไม่เอาละ มาดิ ซ้ายขวาแม่งมา มา มาดิ มาสักอันไหมอะ เออ อืม ไอ้ เหี้ย นี่จะไม่ให้อันสักอันเลยเหรอ กดเป็นสิบเนี่ย โอ้โห ไม่ให้เลยฮะ โอ้โห นี่ครับสภาพนะครับ สภาพเลย คืออีเวนต์แบบนี้ผมไม่ค่อยสุ่ม เพราะว่าสำหรับส่วนตัวผมนะ มันค่อนข้างปิดยากครับ มันโห แม่งกดสุ่มแต่ละทีก็แบบ ปิดยากอะ่ะ เนาะ เออ สำหรับใครที่ปิดก็โชคดีมากเลยนะ ในส่วนส่วนตัวมองอะนะครับผม แล้วก็มันดูดิ ใช้สี่อันน่ะ โอ้ เยอะนะเนี่ย แต่คือมันดีอย่างหนึ่งคือมันแถม costume มาให้เลยนะ มันมันข้อดีมากเลยนะ คือแม่งอยากให้เป็นอย่างเงี้ยทุกตัวนะครับ แต่ว่าฝันไปเถอะครับ แต่เนี้ยถ้าตัวเก่งๆนะ pay to win ครับ อย่างพวกอะไรอะไกอามานะ เลหลังนะ คุณไม่มีหรอก อัญญอัญมณีมาให้ฟรีอย่างเงี้ย คุณต้องแบบซื้ออย่างเดียวนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ มีมาแจกฟรีก็โอเคนะครับอ่ะสำหรับอีเวนต์นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็มีของมาขายมีก็ก็ไม่ได้น่าสนใจมากนะ เออ นะฮะ อ่ะสำหรับใครที่ ชมมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากขอขอบคุณมากนะครับสำหรับใครที่อยากทำอีเวนต์ก็ตามสบายนะทำได้ผมว่ามันก็เก่งพอสมควรเอามาเล่นได้แต่ว่าก็ไม่ได้เก่งมากนะครับ อ่ะสำหรับใครที่เออกูพูดจี้อะไรเนี่ยไปไปแล้วครับบ๊ายบายครับขอบคุณมากครับ